สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมกฤษณะจากช่องเซฟดีอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้เราจะพูดกันถึงรถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัดครับอันนี้ไม่ถึงล้านกำลังมาใหม่มาแรงน่าสนใจมากนั่นก็คือ NETA V นะราคาอยู่ที่ 549,000 บาทแล้วก็นอกจากในกรุงเทพแล้วนะครับหัวเมืองใหญ่ๆเนี่ยก็มีการเปิดโชว์รูมกันไปแล้วรายละเอียดน่าสนใจยังไงเรามาติดตามดูในคลิปเลยครับ NETA V นะครับรถยนต์ไฟฟ้า 100% มีอุปกรณ์มาตรฐานครบครันแถมไม่พอแบตเตอรี่ขับได้ไกลกว่า 384 กิโลเมตรต่อการชาร์จแต่ละครั้งทีนี้เรามาดูรายละเอียดอย่างอื่นเพิ่มเติมคือตัว NETA V เขาต้องบอกว่าเปิดตัวพูดง่ายมีการปลุกกระแสตั้งแต่งานบางกอก International Motor Show เนี่ยในปี 2022 ก็คือมาตอนเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการประกาศราคาขายบอกว่าไม่เกิน 600,000 บาทนะในตอนนั้นคนก็ฮือฮากันเยอะนะครับในสื่อก็มาทำข่าวเยอะแยะเพราะว่าราคาเนี่ยมันถูกแถมไม่พอครับผมยังมีส่วนที่รัฐสนับสนุนไปแล้วเนี่ยจาก 600,000 มันก็เลยเหลืออยู่ 549,000 บาทและไม่พอราคานี้รวมเครื่องชาร์จไฟบ้าน AC Wallbox Charger พร้อมค่าติดตั้งเรียบร้อยแล้วด้วยเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าโอ้มันดูคุ้มค่ามากเลยในเมืองไทยบริษัทที่เอามาทำตลาดเนี่ยก็คือบริษัท NETA Auto Thailand คือบริษัท NETA V เนี่ยที่เราเห็นในเมืองไทยเนี่ยนะครับบริษัทแม่ผู้ผลิตของเขาเนี่ยชื่อว่าบริษัท Hozon New Energy Automobile เขาเป็นบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้า NETA อยู่ที่ประเทศจีนอันนี้มียอดจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยยอดรวมของเขานะอยู่ที่ 170,000 คันอันนี้เขาบอกว่าตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทเมื่อปี 2557 เนาะจนถึงปี 2564 อันนี้ก็ขายไปเยอะนะครับคิดเป็นอัตราเติบโตสูงของเขาเนี่ยอัตราเจริญเติบโตน่าจะอยู่ที่ประมาณ 362% แต่ส่วนหนึ่งเราต้องยอมรับเท่าที่ผมทราบข้อมูลมาคือเมืองจีนเนี่ยวิสัยทัศน์ของเขาในการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยมันไปในแนวทางรถ EV เพราะว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็เขามีการวางโครงสร้างอะไรต่างๆให้มันเอื้อต่อการใช้งานภายในประเทศของเขาไม่ว่าจะเป็นจุดชาร์จอะไรต่างๆพวกนี้มันเอื้อหมดนะแล้วก็ทำให้มลภาวะต่างๆในประเทศจีนเนี่ยที่เป็นหมอกเป็นควันเป็นที่ทำให้เกิดโลกร้อนเยอะๆอันนี้ลดลงไปเยอะเลยทีเดียวทีนี้มาดูรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ NETA V ที่เอามาทำตลาดในเมืองไทยเนี่ยมันมีรุ่นย่อยเพียงรุ่นเดียวครับผมสไตล์ของมันเนี่ยเป็นสไตล์แฮชแบ็ก5ประตูอันนี้ก็คงจะบอกได้ว่ามันไปเจาะตลาดรถยนต์ประมาณพวก B segment น่ะแล้วก็เน้นการวิ่งในเมืองเป็นหลักอุปกรณ์มาตรฐานของ NETA V ที่ให้มาเนี่ยนะครับไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนถ้าได้ยินคำว่าฮาโลเจนนี่มันก็จะออกแนวเหลืองๆหน่อยเนาะแต่ถ้า LED 100% โดยมากก็จะเป็นส่องสว่างสีขาวๆแล้วก็มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติและระบบไฟส่องนำทางหลังดับเครื่องยนต์ไฟส่องสว่างเวลากลางวันเป็นแบบ LED ไฟท้ายเป็นแบบ LED กระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้า แต่วงเล็บพับนี่พับด้วยมือ ไม่อัตโนมัติไปหมดนะ ระบบปัดน้ำฝนนะครับด้านหน้าเป็นแบบตั้งเวลาหน่วงได้ ส่วนที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง อันนี้ไม่มีแต่ว่ามีลวดไล่ฝ้ามาให้ ส่วนขนาดของล้อนะครับล้อเป็นแบบล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้ว ส่วนเกี่ยวกับเรื่องของการสตาร์ทเขาใช้กุญแจอัจฉริยะ smart key ออกแบบให้ลักษณะเป็นทรงกลม มีทั้งปุ่มล็อกปลดล็อก และปุ่มปลดล็อกประตูท้ายบนตัวรีโมทหรือจะกดปุ่มสี่เหลี่ยมเล็กๆบนที่เปิดประตูภายนอกเพื่อล็อกหรือปลดล็อกประตูก็ได้เพียงแค่พกกุญแจไว้กับตัวเท่านั้น smart key โดยที่ทาง NETA นะครับยังมีอุปกรณ์เสริมที่เป็นเคสรัดข้อมือสำหรับใส่กุญแจ smart key ไว้ให้อีกด้วย สีสันของตัวเคสนี้ก็จะเหมือนกับตัวรถไปด้วยคล้ายๆเหมือนมีนาฬิกาอีกอันนึงอะแต่ว่ามันไม่ใช่นาฬิกามันเป็นกุญแจรถยนต์ไฟฟ้า ส่วนช่องชาร์จไฟจะถูกติดตั้งไว้บริเวณแก้มด้านข้างด้านซ้ายของตัวรถ สามารถรองรับหัวชาร์จแบบ AC แบบ Type 2 แล้วก็ DC แล้วก็แบบ CCS Combo ซึ่งก็ถือว่าเป็นหัวชาร์จที่ตรงกับมาตรฐานที่ใช้ในเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นแบบชาร์จปกติหรือว่า Quick Charge อันนี้ก็ได้หมดเลย เรามาดูด้านในกันบ้างครับผมภายในห้องโดยสารของ NETA V อันนี้ก็มีการตกแต่งในสไตล์ที่แบบเขาใช้คำว่ามินิมอลกันนะ คือเรียบง่าย แต่ว่าดูแล้วมันดูหรูหรา ตัวเบาะหนังเป็นหนังสังเคราะห์สีดำจากโรงงาน พวงมาลัยก็ถูกหุ้มด้วยวัสดุหนังพร้อมรูระบายอากาศ มีตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินนิดนึง นั่งได้ประมาณ 5 ท่านนะครับแบบสบายๆไม่เบียดกันเกินไป แล้วก็เบาะคู่หน้าสามารถปรับมือได้ เบาะนั่งฝั่งผู้ขับขี่นี่จะไม่สามารถปรับสูงต่ำได้ ส่วนพนักพิงเบาะหลังสามารถปรับพับได้แบบชิ้นเดียว เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระท้าย แต่ไม่สามารถปรับเอนหรือว่าเลื่อนหน้าหลังได้ แต่เขาบอกว่าจากข้อมูลที่ได้มานะคือตัวพนักพิงเนี่ยในแง่ของการปรับองศาเนี่ยมันก็คืออยู่ในระดับที่อาจจะไม่ได้เอนนอนได้ 100%แต่มันก็เอนจนนั่งสบายได้ พร้อมๆกับวางขาก็สะดวก ส่วนในตำแหน่งของคนขับก็พบว่าระดับสายตาก็จะสูงกว่ารถเก๋งทั่วไปนิดนึง เพราะนั้นในเรื่องของวิสัยทัศน์อันนี้ไม่มีปัญหาครับผมกะระยะได้สะดวก แล้วก็การออกแบบเบาะนั่งก็สามารถรองรับสรีระได้สำหรับคนไทยสบายๆเลย ไม่รู้สึกแน่นไปอึดอัดไปอันนี้ไม่มีนั่งขับรถได้นานๆเป็นชั่วโมงไม่เมื่อยครับผมภายในห้องโดยสารของ NETA V นี่นะครับมันมีอย่างหนึ่งก็คือเขาออกแบบมาเนี่ยคือแทบจะไม่เห็นปุ่มเลยนะเพราะว่าการควบคุมฟังก์ชันอะไรต่างๆเนี่ยมันจะถูกรวมไว้บนหน้าจอสัมผัสที่เราเรียกว่าหน้าจอ Infotainment เนี่ยคือไอตัวหน้าจอ Infotainment เนี่ยนะครับมันจะเป็นแนวตั้งขนาด 14.6 นิ้ว ซึ่งรองรับภาษาไทยด้วยนะเต็มรูปแบบเลย แล้วการใช้งานของเขาเนี่ยต้องบอกว่าไม่แพ้แท็บเล็ตระดับ high-end การใช้งานก็ลื่นไหล เพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้บ่อยๆ ก็จะได้เกิดความชำนาญเพราะว่าฟังก์ชันที่เขามีไว้ให้ใช้เนี่ยมันเยอะ ส่วนเรื่องของระบบการปรับอากาศปรับแอร์เนี่ยอันนี้จะอยู่ด้านล่างของจอตัวนี้อีกทีหนึ่งซึ่งจะแสดงผลเนี่ยให้เห็นตลอดเวลา แต่การควบคุมฟังก์ชันพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแรงลมหรืออุณหภูมิเนี่ยอันนี้ก็ยังต้องใช้วิธีกดแล้วก็เลื่อนแถบเล็กๆ ซึ่งถ้าตอนขับรถเนี่ยก็อาจจะไม่สะดวกมากนะแต่ยังไงก็ความเย็นเนี่ยไม่แพ้พวกเครื่องยนต์สันดาปดังนั้นเราอยู่เมืองไทยเมืองร้อนก็ไม่ต้องเป็นห่วงสู้ได้สบายมาก แล้วก็ในระบบปรับอากาศของ NETA V นะเขายังมีระบบกรองอากาศแบบ N95 เพื่อลดปริมาณฝุ่นขนาดเล็กภายในห้องโดยสารให้อีกด้วย แล้วก็ไม่พอนะเขาแสดงอายุการใช้งานที่เหลืออยู่ของไอตัวแผ่นกรองอากาศได้ด้วย เพราะนั้นคนไทยบางทีใช้จนลืมเนาะแต่ถ้ามีตัวที่แสดงอายุการใช้งานได้ด้วยเนี่ยมันก็จะดีสำหรับเรา ส่วนระบบ Infotainment เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธที่เชื่อมต่อระบบ iOS แล้วก็ Android ส่วนช่อง USB เนี่ยมีอยู่ 3 ตำแหน่ง แล้วก็ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับ อันนี้ก็จะอยู่บนพวงมาลัยลำโพงมี 6 ตำแหน่งรอบห้องโดยสารเลย แล้วก็การควบคุมการเปิดปิดไฟหน้า แล้วก็การปรับระดับไฟสูงไฟต่ำเนี่ยอันนี้สั่งผ่านหน้าจอไอ้ 14.6 นิ้วนี่ด้วย แต่เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะ อย่างนี้ขับรถไปมันจะพะวงหรือเปล่าเขาบอกว่าระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติเนี่ยเขามีมาให้ไม่จำเป็นต้องไปเข้าเมนูให้เสียเวลา มันจะมีจุดที่กดให้มันง่ายอยู่ แต่เนี้ยเวลาพูดอย่างนี้เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นภาพ เพราะนั้นตอนที่เพื่อนๆจะซื้อจริง ๆ หรือสนใจจริงไปดูที่โชว์รูมอันนี้จะเห็นภาพได้ชัดกว่า อันนี้เป็นข้อมูลที่ทางบริษัทมีให้มาเนาะก็มาแบ่งปันเพื่อนๆก่อนเรียกน้ำย่อย ส่วนข้อมูลเรื่องของการขับขี่ อันนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นระดับความเร็วระดับแบตเตอรี่ ระยะทางขับขี่ ระยะทางที่วิ่งได้จากแบตเตอรี่ที่เหลือ อัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ย อัตราสิ้นเปลืองแบบเรียลไทม์ตำแหน่งเกียร์ รวมถึงสัญลักษณ์อะไรต่างๆ พวกนี้ อันนี้ต้องบอกว่าเข้าใจง่าย ไม่ต้องกลัวบดบังการมองเห็นในเวลาขับขี่ แล้วก็เขาบอกว่ามองขึ้นไปเหนือเพดานจะพบกับไฟอ่านแผนที่แบบ LED สามารถเปิดปิดด้วยระบบสัมผัส แล้วไม่พอในตอนเวลากลางคืนจะมีไฟเรืองแสงเป็นรูปทรงกลมเพิ่มความทันสมัยส่วนกระจกมองหลังอันนี้สามารถโยกปุ่มเพื่อตัดแสงจากรถคันหลังได้ด้วย ส่วนเกียร์ไฟฟ้าเนี่ยก็มีอยู่ 4 ปุ่ม P R N แล้วก็ D อันนี้เหมือนกับรถยนต์เกียร์ออโต้ทั่วไป แต่มันจะมีพิเศษขึ้นมาครับเขาจะมีก้านเกียร์ซึ่งเอาไว้ใช้สำหรับระบบ Cruise Control คือตั้งระดับความเร็วให้คงที่แล้วปล่อยให้รถมันวิ่งไปเองสำหรับช่วงเวลาที่เรียกวิ่งยาวๆทางตรง เวลาที่จะใช้ก็กดก้านลงด้านล่างจนสุดในขณะที่รถกำลังเคลื่อนที่ จากนั้นก็เลือกความเร็วที่ต้องการผ่านปุ่มควบคุมที่อยู่ทางฝั่งซ้ายของพวงมาลัยรถก็จะเคลื่อนที่ไปตามความเร็วที่ตั้งไว้ ส่วนการยกเลิกก็เพียงแค่แตะเบรกเบาๆปุ๊บระบบ Cruise Control ตัวนี้ก็จะหยุดการทำงานโดยอัตโนมัติทันทีนะเพราะฉะนั้นปลอดภัย ต่อไปนะเมื่อกี้พูดคำว่าปลอดภัยก็พูดถึงเรื่องระบบความปลอดภัยเลย ระบบความปลอดภัยของเขาจะมีเรื่องของระบบควบคุมการทรงตัว ESC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน แล้วก็ระบบเบรก ABS EBD ระบบตรวจสอบความผิดปกติของแรงดันลมยาง ระบบล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อรถออกตัวนะเข็มขัดนิรภัยแบบ 3.5 ตำแหน่ง จุดยึดเบาะนั่งเด็ก แล้วก็ถุงลมนิรภัยคู่หน้าดิสเบรก4ล้อ ต่อไปเรามาดูระบบขับเคลื่อน NETA V ตัวนี้ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุด 95 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 150 นิวตันเมตร จากการทดสอบสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในโหมดปกติ แต่ถ้าโหมดสปอร์ตได้ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนแบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออนความจุ 38.5 กิโลวัตต์ จากการทดสอบชาร์จเต็ม 1 ครั้งวิ่งได้สูงสุด 384 กิโลเมตร แล้วก็ยังมีระบบจัดการอุณหภูมิของแบตเตอรี่ แล้วก็ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำเพื่อรักษาประสิทธิภาพการทำงานของแบตเตอรี่ ส่วนเรื่องของการชาร์จ ถ้าชาร์จแบบปกติจาก0ถึง100 ใช้เวลาเต็มที่ 8 ชั่วโมงครับ ส่วนชาร์จเร็วคือ 30-80% จะใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง 30 นาที อีกอย่างหนึ่งนะครับตัว NETA V เนี่ยยังสามารถจ่ายกระแสไฟไปยังอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆได้อีกด้วย ถือได้ว่าเป็นแหล่งจ่ายไฟสำรองให้อีกด้วย รถ NETA V ทุกคันนะครับจะได้รับการทำประกันรถยนต์ 5 ปี หรือว่า 150,000 กิโลเมตร แล้วแต่ว่าอย่างใดถึงก่อน ส่วนการรับประกันมอเตอร์และแบตเตอรี่ 8 ปี หรือ 180,000 กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน แล้วก็แถมประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบคุ้มครอง 1 ปี แล้วก็เครื่องชาร์จ NETA Wallbox บวกค่าติดตั้ง 1 ชุด ทันทีที่ปลดล็อกประตูรถ ระบบก็จะพร้อมเริ่มต้นเดินทางโดยที่ไม่ต้องกดปุ่มสตาร์ทหรือกรณีที่ประตูรถไม่ได้ล็อกก็เพียงแต่เหยียบตัวแป้นเบรกระบบก็จะเริ่ม standby ให้ออกตัวได้ทันที หลังจากนั้นก็คือใส่เกียร์แล้วขับออกไปได้ทันทีเลย ไม่จำเป็นต้องมาเสียบกุญแจอะไรอย่างที่เราคุ้นเคยกับระบบสันดาปในขณะที่เวลาที่จะดับรถนะครับก็คือจอดรถให้เรียบร้อยเข้าเกียร์ P ลงจากรถปิดประตูรถทุกบานกดปุ่มล็อกประตู ระบบไฟฟ้าต่างๆของรถเนี่ยมันจะตัดการทำงานของมันโดยอัตโนมัติทันที ส่วนกรณีที่จอดรถไว้ในบ้านหรือไม่ต้องการล็อกประตู ก็สามารถดับรถได้ด้วยตัวเองผ่านปุ่มปลดปิดสวิตช์รถยนต์ อันนี้มันจะมีอยู่ในเมนูบนหน้าจอในรถเนี่ยอันนี้ก็จะสามารถตัดระบบไฟฟ้าทั้งหมดลงได้เช่นเดียวกัน อันนี้คือกรณีที่เราไม่ต้องการล็อกประตูเอาละครับสุดท้ายนี้ถามว่ารถ NETA V เป็นยังไงน่าสนใจไหมสำหรับผมออปชั่นกับอุปกรณ์อะไรที่ให้มาต่างๆ ตามที่นำมารีวิวเนี่ยต้องบอกว่าโหน่าสนใจแล้วครับโดยเฉพาะราคา 549,000 บาทได้ขนาดนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจแน่นอนครับและให้ดีถ้าท่านใดสนใจไปลองขับขี่ดูที่โชว์รูมก็จะได้ข้อมูลที่มากขึ้นกว่าที่ดูในคลิปอีกแล้วครับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ